นะโมโพธิสัตโต ภะคะวา นะเมตตาจิต นะโมโพธิสัตโต ภะคะวา นะเมตตาจิต นะโมโพธิสัตโต ภะคะวา นะเมตตาจิต
นั่งรถไปที่โคราชลูกศิษย์เขามนไปทำบุญอ่ะไปทำบุญ ที่รักเต็นท์ ก็หลังจากนั้นเราก็ได้สอนสมาธิให้กับ ผู้ที่สนใจสมาธิ ก็คือพนักงานที่นั่นนั่นแหละ รวมเสร็จสรรพแล้วประมาณ9คนใน9คนนั้นแหละ เห็นอยู่ประมาณสัก6คนนะ หมายถึงว่าจบปริญญาเอก6คน ความจริงมันมากกว่านั้นน่ะ เพราะว่ามีคนพอเขานั่งเสร็จแล้วก็ มือเขาก็ชาชาชาจนเขาสั่นเนี่ย เขาก็เลยกลัว มีคนหนึ่งนะตัวก็สั่นประมาณครึ่งชั่วโมงได้ คือสมาธิเขาดีนะ ผมอธิบายให้ฟังว่า พลังที่เข้าไปในกายมันเข้าไปแล้วมันก็ค่อยเคลื่อนจากฝ่ามือนะเมื่อเวลาเธอวางไว้ที่แพ็คน้ำเนี่ย เธอฝึกเองลองดูนะพอเธออยากจะนั่งสมาธิเธอก็เอามือของเธอมา ตั้งไว้ที่แพ็คน้ำนะแพ็คน้ำ10แพ็คนี้ให้ชนกัน แล้วเธอก็นั่งอยู่หน้าแพ็คน้ำแล้วเธอก็เอามือของเธอเนี่ยวางบนแพ็คน้ำ ระหว่างที่เธอวางบนแพ็คน้ำเดี๋ยวเธอก็ทำลมไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพลังในแพ็คน้ำเนี่ยมันก็ค่อยเคลื่อนผ่าน แขน ผ่านแขนผ่านศอก ผ่านไหล่มันก็เข้าไปรวมกันที่เนื้อหัวใจ ไปรวมที่เนื้อหัวใจ พอรวมไปที่เนื้อหัวใจพลังมันก็มาเข้าไปซึมอยู่ในเนื้อหัวใจมันทะลุหัวใจเข้าไปที่เส้นเลือด เส้นเลือดมันเป็นน้ำนะน้ำเลือด เพราะฉะนั้นในน้ำเลือดนี่มันก็มีพลังมันอยู่ในนั้น น้ำก็ เป็นน้ำที่มีพลังอยู่มันก็วิ่ง มันก็ไปตามร่างกายของเรานะเพราะร่างหัวใจเราสูบฉีดโลหิตเนี่ย ปั๊มเลือดอยู่เรื่อยๆ แรงดันของหัวใจที่ดันเลือดไปทั่ว ร่างกายนี่นับไม่ถูกว่าเส้นเลือดมีเท่าไหร่สมาธิพลังก็ ไหลไปตามทุกส่วนที่เลือดไปถึงไหนมันก็พลังมันก็ไปถึงนั้น ทำให้เราชาทั่วร่างกายเลยใครได้ฝึก จะสัมผัสได้นะ มือก็ชาแขนก็ชาขาก็ชาหน้าก็ชาหูก็ชาลำตัวก็ชาหลังชาหมดนะตรงไหนที่มีเลือดอยู่มันก็ชาไปข้างล่าง มันไปตามเลือดนะเพราะฉะนั้น เวลา คนมันกลัวมันก็คุมตรงนี้ ตรงที่เลือดของเรานี่มันแผ่ซ่านไปทั่วมันมีพลังเย็นด้วย ถ้ามันแรงมากๆมันทำให้สั่นเลยล่ะบอกให้